รายการต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าช่วงเวลาหนึ่งของนักเรียนอาชีวะสมัยก่อน ไม่มีเจตนายั่วยุให้เกิดการทะเลาะวิวาท เหมาะสำหรับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
รอรอดูชัวร์ไม่มีแล้วทุบเขาก็เลยปล่อย
ปล่อย มีเรื่องตอนสองทุ่มปล่อยเราห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนแล้วในเรื่องให้พี่สาวมารับโทรเรียกพี่สาวมารับ
พี่โจ้มีอีกไหม
มี
เล่าหน่อยพี่เล่าหน่อย
เพราะว่าเตรียมมาอยู่แล้วสองเรื่องวันนี้ <laughs> นึกได้แค่นี้ ก็เป็นเรื่องอันนี้เป็นปีประมาณปีปลายปีสี่สิบนะถ้าจำไม่ผิดนะปลายปีสี่สิบ
ผมไม่เห็นผมหกกันหมดแล้ว
อ่าก็มันเป็นช่วงใกล้ Black Day ใกล้ Black Day ก็คือเหมือนเป็นวันนั้นเป็นวันศุกร์ด้วยซ้ำมั้งเพราะว่าจำได้ว่านั้นใส่ช็อปใส่ช็อปกันแต่ว่าใส่ไม่ทุกคนนะไปโรงเรียนมันเพราะว่าไอ้ก๊อฟก็ยังยังหนีคดียังยังไม่กลับ ยังไม่กลับหรือว่าเกมไปแล้วต้องน่าจะเกมไปแล้วแหละปีสี่สิบ
สี่ศูนย์เกมอยู่ช่วงประกันตัวอยู่
เออเข้าไปแล้ว เออนั่นแหละแต่ยังไม่ออกมาเรียนต่อเออ
ยังยังไม่กลับมาเรียน
ก็ไปโรงเรียนกันประมาณประมาณเก้าคนได้ประมาณเก้าคนได้ไป
ถือว่าเยอะนะเก้าคน
ก็ถือว่าก็เยอะแล้วก็คือสามเก้าไปเก้าคนก็ถือว่าเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็มีก็ใส่ช็อปมีพี่ใส่ช็อปมีไอริสใส่ช็อปแล้วก็ใครอีกคนหนึ่งจำไม่ได้ใช่ป่ะไปก็นั่งสามเก้ามาแล้วก็จากพันใหม่นะนั่งสามเก้ามามาลงหน้าเกษตรเพื่อที่จะต่อรถไอ้หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าเข้าโรงเรียนก็ช่วงจังหวะที่รอต่อรถอยู่หน้าตรงฝั่งตรงข้ามมอเกษตรเนี่ยก็เหลือบไปเห็นฝั่งตรงข้ามมันมีทรงเด็กช่างเอาไว้ง่ายใส่เสื้อลายสก๊อตแขนยาว
ยังไงก็ช่างใช่ไหมพี่
แขนยาวหรือแขนสั้นจำไม่ได้แล้วแต่รู้เป็นเสื้อลายสก๊อตแน่นอนผมยาวปะบ่านี่นะแล้วคือช่วงจังช่วงนั้นน่ะโรงเรียนช่างที่ไว้ผมยาวปะบ่าได้นี่ก็
ต้อง
มีไม่กี่โรงเรียน
ต้องเฟี้ยวหน่อยนะต้องเรียนต้องเรียนที่เฟี้ยว
ใช่ปะล่ะก็มีไม่กี่โรงเรียนหรอก
คือพี่สามารถคาดเดาได้เลยว่ามีไม่กี่
หน่อย
ใช่
โรงเรียนใช่ไหมพี่
คือถ้าคนเรียนช่างก็จะรู้เลยว่า
ยุคนั้นนะครับพี่
ยุคนั้นน่ะช่วงปีสี่สิบเนี่ยผมยาวปะบ่าเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่โรงเรียนนะนั่นแหละเราก็มองแล้วก็สะกิดข้างๆนะเพราะว่าคือเรามาเก้าคนกันก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้ยืนรวมกันเก้าคน
เรากระจายกันอยู่ใช่ไหม
กระจายก็คือไอริสไอริสนั่งป้ายรถเมล์ส่วนส่วนส่วนพี่เนี่ยยืนอยู่หลังป้ายอ่ายืนพิงไอ้ตรงร้านอาหารร้านมารีนอะไรอ่ะยืนพิงอันนี้อยู่ยืนอยู่ประมาณสามคนนั่งอยู่ป้ายเมล์ประมาณสามคนแล้วก็ไอ้เสือกับไอ้หมีเนี่ยแยกออกไปใส่ชุดนอกแยกออกไปไปยืนอยู่ห่างๆจากป้ายเมล์ประมาณประมาณ สี่ห้า เมตรอะไรเงี้ย แยกกัน ไอ้นี่เขาก็ พี่คิดว่านะเขาคงไม่รู้ว่าเรามากันเก้าคนเขาถึงกล้าข้ามมาอะไรเงี้ยนะ
เขาข้ามมาเลยอะพี่
ข้ามมาเลยก็
ตอนนั้นเขาอยู่อีกประมาณกี่คนพี่
คนเดียว
คนเดียวเลยนะ
มาคนเดียวแล้วเขายืนจ้องเราอ่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยประมาณ ประมาณห้านาที
แสดงคงสแกนไปแล้วว่า
อ่าคือเขาคงจะมองอะว่าเอ้ยมันมากี่คนวะอะไรเงี้ยมากี่คนวะแต่คือเราอะเราไม่ได้เรามากันเก้าคนก็จริงแต่เราไม่ได้มายืนรวมกลุ่มกันไงยืนแยกกันสามคนสามคนกลุ่มละสองสามคนสองสามคนอะไรเงี้ย
เราให้ชัวร์ยืน คือไม่ได้คุยกันเลย
แล้วก็ไม่คุยกันก็จะคุยกันแค่ที่ยืนอยู่ข้างกันเนี่ยแค่นั้นเอง ก็สะกิดไอ้พี่ก็สะกิดข้างๆอะนะบอกเฮ้ย เห็นไอ้ฝั่งนู้นเปล่าวะไอ้นี่ก็บอกเห็นบอกว่าเนี่ยกูว่าแม่งเด็กช่างแน่เลยเฮียกูว่าแม่งแม่งโจทย์เราอะแม่งแบบคือมันมองมาแบบว่าสายตาที่เขามองมา
เขม็งเลยฮะ
จ้องไม่กระพริบแบบคือสายตาจ้องแบบไม่หันไปทางอื่นเลยจ้องมาที่ทางทางพวกเราเนี่ย และสักพักแม่งเดินข้ามมาอ่าพอเดินข้ามมาคราวนี้สะกิดแล้ว
คือมันก็
ไอ้ ไอ้ทางที่นั่งอยู่ป้ายรถเมล์ก็หันมามองเรา เราก็คือเราก็รู้อ่ะ
ยักหน้ากัน
เออคือพยักหน้ากันรู้แล้วว่าเออไอเนี่ยแม่งเข้าแก๊ปไอนี่มันต้องมีอะไร อ่าแล้วมันจะถือกล่องเขาเรียกกล่องอะไร กล่องที่ไว้เขาเรียกกล่องอะไรนะ
กล่องซูมกลมป่ะพี่
ไม่ใช่กล่องซูมเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่ไว้สำหรับใส่อุปกรณ์เขียนแบบ
อ๋อ
อ๋อไอ้กระดาษไอ้ใส่กระดาษไขสี่เหลี่ยมยาวๆใช่ไหมพี่
เขาเรียก ไม่ใช่เป็นกล่องไม่ใช่กระดาษไขเป็นกล่องเขาเรียกกล่องลีลอยกล่องลีลอยป่ะเขาชื่อกล่องลีลอยป่ะ
กล่องแบนๆน่ะกล่องกล่องแบนๆกล่องสี่เหลี่ยมแบน
อ่ะ ใช่ไหมกล่องลีลอยเออเขาเรียกกล่องลีลอยหรืออะไรนี่แหละถ้าถ้าถ้าพูดผิดยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันเออ
ครับ ครับไม่รู้ไม่รู้นี่ไม่รู้จริง
แต่นี่แหละมันเป็นมันคือเป็นกล่องใส่อุปกรณ์เขียนแบบเนี่ยกล่องประมาณเนี้ย สี่เหลี่ยม ยาวประมาณเนี้ยถืออยู่ เดินข้ามฝั่งมา แล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยวแม่งข้ามมานะเข้าไปเช็คเลย เข้าไปเช็คสะกิดหน่อยเดี๋ยวมันข้ามมานะรอมันข้ามมาแล้วเข้าไปเช็คเลย พอเขาข้ามมาและช่วงจังหวะมันเดินข้ามมาเนี่ยสายตามันก็มองเราไม่ไม่ลดละเลยนะ
ไม่ละ
ไม่ละสายตาเลย
ต้องพูดตรงๆว่าพูดแบบคือจ้องจะแดกเราเลยอะพูดง่ายๆอะ
ใช่ สายตานี่จ้องเขม็งเลยคือแบบเราก็คิดแล้วไอ้เฮี้ยน
ๆต่างคนต่างระแวงกัน
คือไอ้เฮี้ยนนี่ต้องมีอะไรอ่ะแล้วมันมาคนเดียวอ่ะคือมันมาคนเดียวแล้วคือมันเดินข้ามมาหาเราอ่ะแล้วก็คือแบบจ้องกูขนาดเนี้ย
วันนั้นเราใส่สัญลักษณ์ของโรงเรียนไหมพี่
ก็มีพี่ใส่ช็อปอ่าแล้วก็คือไอ้ลิศใส่ช็อป
ใส่ช็อปคนเดียว อ๋อ
ใส่ช็อปประมาณสองตัวนี่แหละ
แต่สองตัวที่ยืนห่างกัน
ก็ไอ้ลิศนั่งป้ายรถเมล์ส่วนพี่ยืนอยู่ข้างหลังหลังป้ายรถเมล์อะไรเงี้ยยืนแยกกันน่ะคือแยกกันแต่ไปประมาณเนี่ยประมาณเก้าคนไปโรงเรียนกันวันนั้นน่ะแต่ว่าแยกกันเก้าคนเนี่ย
อ่า อ๋อครับครับ
แต่พอมันเดินข้ามมาปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้เดินเข้ามาหาเราเลยนะมันไปเดินอยู่ ไปยืนอยู่หน้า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 ไอ้เสือก็คือห่างจากป้ายรถเมล์ประมาณสี่ห้าเมตร มันยืนแล้วก็หันมองมาก็คือยืนตะแคงเงี้ยคือตามองมองมาทางเราอ่ะมันไปยืนอยู่ตรงนู้นสมมติเอามันไปยืนตรงนู้นใช่ไหมสี่
แต่ข้ามแล้วเขาข้ามมาหาเราแล้ว
ข้ามมาแล้วข้ามมาฝั่งเราแล้ว
แต่ฉลับออกฝั่งนู้น
ข้ามมาฝั่งแล้วแต่ไปยืนยืนยืนห่างจากเราประมาณสี่ห้าเมตรก็คือแล้วก็ยืนหันข้างอ่ะมองมาทางเราอ่ะ
อ่าแต่ยืนฉลับไป ครับ
มองมาทางเราเงี้ย เราก็สะกิดเลย ก็คือให้รู้กันว่าจะเข้าแล้วนะจะเข้าไปหามันจะเช็ค
จะชาร์จแล้ว
แต่ทีเนี้ยไอ้เสือที่ยืนอยู่ด้านหลังมันน่ะคือไอ้เนี่ยเขาไม่รู้ว่าว่าไอ้สองคนเนี้ยเรียนโรงเรียนเราเออไอ้เสือเขาก็เดินเข้าข้างหลัง
ครับ
พอเห็นไอ้พ่อไอ้เสือมันก็รู้อยู่แล้วไอ้ทรงอย่างนี้แม่ง แม่งต้องมีอะไรอ่ะคือมันเด็กช่างแน่นอนไอ้เสือเขาก็เดินเข้าไปข้างหลังปุ๊บเขาก็ไปถึงเขาประชิดตัวเลยไงเพราะว่าไอ้นี่เขาก็ไม่รู้ว่าไอ้เสืออยู่ข้างหลังเสือเขาประชิดตัวเลยเขาก็แบบ เอ้ยมึงโรงเรียนไรอะไรพูดแหล่งใต้มึงโรงเรียนไรแล้วเขาก็จับเสื้ออย่างเงี้ยเปิดขึ้นเปิดฟึบขึ้นเงี้ย ไอ้นี่เขาแบบตกใจคือเขาไม่ไม่ไม่ทันตั้งตัวไม่คิดว่าแบบว่า
ไม่รู้ว่าจะเจอตัว
มาข้างหลัง
ไอ้ข้างหลังแม่งโรงเรียนเราด้วยไงเขาไม่คิดแล้วคือแบบเขาตกใจเขาปัดตบมือเสือลงคือตบมือเสือลงเงี้ยปุ๊บอ่าไม่ให้เปิดดูอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยไอ้เสือน่ะมันเห็นแล้ว
ว่าเป็นปืน
ว่ามีปืนอยู่เออว่ามีปืนอยู่แต่ไอเนี่ยมันนึกว่าแบบไอ้เสือไม่เห็นอะไรเงี้ยเพราะมันตบมือเสือลงอะไรเงี้ยมันคิดว่าไอ้เสือไม่เห็น มันก็บอกไอ้เสือว่าไม่ได้เรียนมันบอกมันไม่ได้เรียนอะไรเงี้ย พอบอกไม่ได้เรียนปุ๊บไอ้เสือมันก็เดินถอยกลับอะไรเงี้ยไอ้เราก็เห็นว่าไอ้เสือมันไปเช็คแล้วแล้วก็
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไอ้เสือปล่อยก็เลยคิดว่าแบบสงสัยมันคงไม่มีอะไรเว้ยอะไรเงี้ย ไอ้เสือมันก็มายืนก็ไอ้เสือก็มายืนอยู่ด้านหลังไอ้ไอ้เสือมันก็ไม่บอกใครนะมันก็ไม่บอกใครด้วยว่าไอ้นี่มันมีมีของมีปืนอยู่ไม่คือไม่ส่งซิกให้ใครรู้เลยอ่ะ
ไม่ถ้ามัน ถ้าถ้ามันมาสะกิดพวกเรา
มัน
มันจะจะโดนหรือไม่จะจะจะรู้จะจะจะรู้ตัวก่อนบ้างเขาเลยอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคือเออคือ
ถ้าถ้าเดินมาสะกิดไอ้นั่นยิงแน่นอนเลย
คือไม่ต้องถึงก็เดินมาคือหันหน้ามามองแล้วก็แบบอันนี้ก็ได้ใช่ไหมเออแบบ
ขโมยปาดมีปืนมีปืนมีมีปืนด้วย
อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่มันไม่พูดไม่พูดไม่จามันยืนเฉยๆเลยสักพักไอ้ฤทธิ์ก็เดินเข้าไปไอ้ฤทธิ์เขาก็เดินเข้าไปหามันนะนะแต่คือมันก็มองอ่ะมองจ้องเขม็งเลยอ่ะ คือไอ้เราอ่ะเราชื่อเราเราไม่อยากเล่นโม่อยู่แล้วใช่ป่ะแต่ไอ้นี่มันมันมันกวนละ
ใช่ ถ้าไม่ตรงตัวจริงๆก็ไม่
สายตาแม่งกวนแล้วคือแบบ ไอ้ฤทธิ์เขาเลยเดินเข้าไปบอกเฮ้ย เดี๋ยวถ้ามีรถสายอะไรมานะมึงรีบขึ้นไปเลยนะ ถ้ามึงอยู่นานกว่านี้มึงโดนแน่อะไรเงี้ยอยู่นานกว่านี้มึงโดนแน่ ไปเลย สักพักก็รถปอ สายอะไรก็ไม่รู้มาคันแรกเลยพอมาปุ๊บ มันก็กำลังจะเดินขึ้นเพราะมันรู้แล้วแหละว่าเราแม่งมากันหลายคนอะไรเงี้ยมันก็คงคิดว่าไม่เสี่ยงดีกว่าอะไรเงี้ยไม่เอาดีกว่า
เออไม่ไม่เอาดีกว่าเนี่ย
ช่วงจังหวะมันหันหลังกำลังจะเดินขึ้นรถเมล์ไอ้เสือเขาก็ย่องเหมือนต้อนไก่นะเขาย่องย่องเออย่องย่อง
พี่มอสพี่มอส <laughs> เต้นภาษาพี่มอส
ไอ้เราก็หันไปมองเฮ้ยแล้วบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เสือมันทำอะไรวะ เสือมันมันเป็นอะไรอ่ะเรานึกว่าแบบของขึ้นหรือยังไงวะไอ้เหี้ยสักไก่มาหรือเปล่าไก่ฟ้าอะไรเงี้ยเออ
นึกว่า นึกว่าเสือเต้น
เออไอเราก็ไม่รู้ไงก็เห็นมันเดินย่อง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 เฮ้ย
ปลูกของปลูกของ กางแขนด้วย
กากนี่อย่างนี้เลยท่านี้เลยแบบแล้วก็ย่องย่องเงี้ย ไอเราก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสือมันทำอะไรวะเสือมันทำอะไรวะ สักพักไอ้เสือก็วิ่งเข้าไปโอบโอบกอดมันอย่างเงี้ยนะโอบเข้าช่วงเอวมันเงี้ยพอโอบมันไล่เสือเขาก็ลากมันกลับมาพอลากมันกลับมาแล้วเขาก็
ดึงไม่ให้ขึ้นรถใช่ไหมพี่
ใช่ไม่ให้ขึ้นรถอ่ะโอบไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ลากมันกลับมาแล้วก็ปั้มกันนะแต่คือไอ้เสือตัวมันเล็กกว่าไอ้นั่นเฮียตัวมันใหญ่
โอ้พี่เสือตัวใหญ่นะ
นั่นสูงกว่าเสือเหรอใหญ่กว่าเสืออีกเหรอโอ้โห
ใหญ่ล่ำหุ่นหนา
พี่เสือตัวตัวสูงตัวใหญ่เหมือนกันหนานะ
ไว้ง่าย เอาง่ายๆเดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบนะหุ่นหุ่นใหญ่ต้อมอ่ะ
นั่น ไอ้ต้อม
หุ่นใหญ่ต้อมมาล่ำใหญ่ต้อม
โอ้โหถือว่าหนาเลยนะ
เออแต่ผมยาวผมยาวไว้ต้องจะไว้ผมสั้นตลอดแต่นี่ผมยาวปะบาแล้วหุ่นล่ำใหญ่ต้อมอ่ะคิดดูแล้วกันอันนั้นเสือเข้าไปล็อกล็อกข้างหลังไอ้เสือเขาลากแล้วก็ปั้มกันสักพักไอ้เสือเขาตะโกนมันมีปืนมีปืน แล้วก็จับใจความเฮ้ยแม่งมีปืนนี่หว่านึกขึ้นได้เฮ้ยแม่งเฮ้ยแม่งปืนแน่นอนแม่งมีปืนไหมก็กูกันเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยทั้งหมด แปดเก้าคนวิ่งกูกันเข้าไปพอกูกันเข้าไปก็ ไอ้ฤทธิ์เขาก็ไปเตะเข้าไปเตะหน้ามันนะมันโดนคือมันโดนช้อนเตะเข้าหน้ามันเนี่ยคือกะให้หลับอ่ะ แต่แม่งไม่สะเทือนอ่ะไว้ง่าย แม่งโดนเตะเข้าหน้าไป
จากวันนั้นที่พี่โจเห็นนะเตะไปประมาณกี่ทีพี่
ประมาณประมาณห้าสี่ห้าทีหรือห้าหกทีเนี่ยประมาณนี้แหละประมาณสี่ห้าทีเนี่ย
นี่นะครับลองคิดสภาพดูนะสี่ห้าทีคนปั้มนอนข้างล่างแล้วคนเตะอยู่ข้างบนนะ
แล้วคือเข้าใจว่า
แล้วใส่รองเท้าผ้าใบด้วยนะ
แบบว่าเปิดแบบหน้าแบบจะๆเพราะไอเนี่ยมันก็เอามือจับปืนมันไว้
พูดง่ายๆเข้าข้ออะ
ก็คือเนี่ยมันเปิดหน้าแบบจะๆเลยอ่ะ
คือ คือ ไม่ไม่มีกาดเลยว่าเลย
ใช่เพราะว่ามือสองมือมันจับปืนเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้เสือแย่งไปใช่ไหมก็คือเตะแบบจะๆเน้นๆทุกดอกแบบ ไอ้สี่ห้าดอกนี่แบบเน้นๆทุกดอกอะตับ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 อะไรเงี้ย
ว่ามันเติมมาเต็มมันเลยไม่ง่วง
แม่งเฉย แม่งเฉยโอ้โหพอแม่งไอเราก็คิดไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้เรื่องแล้วถ้าอย่างนี้
เอาไม่อยู่แล้ว
เอาไม่อยู่แน่นอนถ้าถ้าแค่ถ้าแค่ตีนนี่เอาไม่อยู่แน่นอนเพราะดูแล้วมันไม่ไม่สะเทือนเลย
ครับพี่
เราก็เลยชักไดย่าออกมาใช่ไหมพอชักไดย่าออกมาเสร็จเราก็เล็งกันแล้วก็มันเพราะมันปั้มกันอยู่นะมันชุลมุนไอ้ไหนไอ้พวกเราก็เตะด้วยไอ้เสือก็ปั้มอยู่เราก็เอายังไงวะ เราก็บอกเสือลบลบ พูดให้มันได้ยินนะนะเสือลบลบลบเสือลบ ไม่รู้เสือมันได้ยินหรือเปล่าหรือมันอาจได้ยินแล้วแต่คือเสือมันอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ไว้ใจเรากลัวว่าถ้าปล่อยมือปุ๊บเดี๋ยวแม่ง
มันปล่อยปืนไม่ได้ ยิงเราขึ้นมาอีก
ยิงอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ย ไอเราเนี่ยพี่เนี่ยกะว่ายังไงอะมันยิงไม่ทันอยู่แล้วเออเพราะว่า
ไม่ทันอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ระยะเราเราชักมีดเราใกล้เรา
เออคือง้างอยู่อย่างนี้แล้วอ่ะมันมันระยะประชิดตัวแล้วอ่ะคือยังไงกูฟันก่อนแน่นอนไม่ไม่ไม่ทันได้ไม่ได้
ชิดชิดชิดตัวแล้ว อืม
แค่จะลุกขึ้นยืนมันก็ลำบากแล้วนะตอนนั้นนะใช่ไหมพี่
ยิงแน่นอน ใช่ กูฟันก่อนแน่นอน ก็มันก็ปั้มกันอยู่สักพักไอ้เราก็เล็งอยู่อย่างนั้นน่ะก็ไม่ได้สักทีเว้ย ก็ไม่ได้สักทีจนบอกว่าเสือหลบหลบหลบมันก็ เสือมันก็ไม่ยอมไม่ยอมฉากออกสักที ก็เอาละต้องตัดสินใจต้องฟันแล้วแหละเพราะว่าเวลามันผ่านไปหลายนาทีแล้วชุลมุนกันอยู่งั้นน่ะเพราะเดี๋ยว
ปั้มตรงนั้นประมาณประมาณคร่าวๆเวลาที่เราประมาณกะได้พี่
ก็ปั้มกันอยู่ประมาณห้านาทีได้
โอ้โหนานกันนะ
ห้านาทีได้ก็เตะแม่งโดนเตะไปไปร่วมสิบทีอ่ะตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แรกเลยนะโดนเตะเข้าหน้าด้วยนะไม่ใช่
รวมๆแล้วประมาณสิบทีได้
ไม่ใช่เตะเข้าขาเข้าซี่โครงหน้าล้วนๆนี่อ่ะนี่ลงไปสองข้างเนี่ย
ปลายคางนะอืม
มันยังไม่ลงอ่ะคิดดูดิ ไอเราก็ต้องตัดสินใจละพี่ก็เอาว่าไม่รู้ต้องฟันละเพราะว่าไม่งั้นไม่อยู่แน่เลยก็กะจังหวะก็กะก็ง้างอย่างเงี้ยรอจังหวะแบบว่าเอาจังหวะเหมาะๆจะฟันนะนี่พอเห็นจังหวะเหมาะละเอาวะ ได้ละฟันแล้ววะคนเนี้ยครับ
ลงมีด
เต็มที่เลยปล่อยไปเต็มแรงเลย
เต็มข้ออะพี่
เต็มข้อมีดเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยวันนั้นจากตลาด
สรุปโดนไหมพี่
โดน
โดนใคร
โดนพวกเดียวกันเอง <laughs> เข้าแขนไอ้เสือ
ไม่อยากจะคิด
แม่งก็แม่งพลิกมาใช่ป่ะเพราะว่าสายตามันอ่ะมันจ้องมันจ้องมันจ้องพี่อยู่
ครับ
เออมันจ้องเราเพราะเราเป็นคนถือมีดง้างอยู่ไงมันไม่ได้มองคนอื่นเลยนะสายตามันจ้องเราอยู่คือพอเราปล่อยมีดลงไปฟันปุ๊บมันพลิกไอ้เสือมันเพราะตัวมันใหญ่กว่าไอ้เสืออยู่แล้วอะแรงไอ้เสือสู้ไม่ได้อยู่แล้วมันพลิกไอ้เสือมาโดนเข้าแขนขวา เนี่ยเข้านี่เลยนะแขนขวาถ้าจำไม่ผิดโอ้โหแม่งเนื้อแม่งหลุดออกมาแผ่นเท่าฝ่ามือ
มันเป็นฝ่ามือแบบลากออกมาอย่างเงี้ยนะพี่
แผ่นเท่าฝ่ามือก็คือมันเปิดออกมาอย่างนี้เลยอ่ะก็ฟันเข้าอย่างเงี้ยโชกเข้าอย่างเงี้ยมันเนื้อมันเปิดเข้ามาเพราะมีด
แล้วพี่ตกใจไหมตอนนั้น
มีดแม่งคม
แล้วฟันพวกกันเอง
เสือมันไม่ไม่รู้สึกหรอกตอนนั้นคนโดนฟันไม่รู้สึกหรอกเพราะมันจะรู้สึกแค่ว่ามีอะไรมากระแทกปึ๊กอะไรเงี้ย
มันยังชาอยู่
อ่าแต่หลังจากนั้นนะมันเจ็บ <laughs> แต่เรา
เจ็บตัวว่าเจ็บใจฟันกูทำไมเนี่ย
แต่ชั่วโมงนั้นนะคือ
ฟันกูทำไม
เราไม่มีเวลาอะไรคิดมากแล้วใช่ป่ะพี่เห็นแล้วโอ้โหเหี้ยชิบหายแล้วพวกเดียวกันเองโอ้โหแล้วแม่ง
ก็ถามเตะไม่อยู่ก็ต้องทำนองนั้นนะเตะไม่อยู่แล้วนะ
ก็เอาเอามือนี่นะ จับจับไอ้เนื้อที่มันห้อยลงมาจับแล้วก็แปะกลับไปนะแปะกลับไปที่เดิมบอกเสือกูขอโทษเว้ย หลบคราวนี้หลบเขาหลบเนี่ยก็ดันดันดันตัวไอ้เสือไปอย่างเงี้ยนะแต่มันก็ยังปั้มกันอยู่นะมันก็ยังปั้มกันอยู่นอนกอดปั้มกันอยู่เราก็เอามือเนี่ยดันตัวไว้อย่างเงี้ยแล้วอีกข้างหนึ่งมีดเราแล้วก็ง้างเราก็ฟันคราวนี้เราเล็งแล้วก็ฟัน
เน้นหน่อย
เออ
โดนไหมพี่ทีนั้น
โดนก็ฟันเข้าไปโดนเข้าแขนมันก่อนเข้าแขนมันพอมันโดนแขนปุ๊บมันสะดุ้งมันปล่อยมือเลยปล่อยปล่อยมือพอปล่อยมือปุ๊บไอ้เสือได้ปืนเสือมันก็ได้ปืนเสือมันก็วิ่งไปเลย
ผิวเลยไม่
ผิวเลยเสือมันก็ไปแล้วฉากไปแล้ว
เอามายิงต่อ <laughs> แก้แก้เลย
เสือมันได้ปืนแล้วฉากไปแล้วพอฉากไปลุกออกคราวนี้โล่งแล้วทีของกูแล้วคราวนี้คราวนี้เลือกฟันเลยก็โชะโชะโชะก็คือยกแขนมาฟันแขน
คือแลบตรงไหนฟันตรงนั้นอ่ะ
ยกขามาจะจัดการฟันขาอะไรเงี้ยอืมก็นั่นเนี่ยพอฟันไปฟันไปประมาณประมาณประมาณห้าหกทีได้ มันก็คานหนีคานหนีไอ้รุดเขาก็เดินเข้ามาข้างหลัง
สไตล์เดิม
เพราะมันก็มันก็ไม่อยู่ก็ฟันก็มันก็ไม่อยู่แล้วมันก็
ไม่ไม่ไม่ล่วงไม่หมอบ
เออ ไม่ร่วงโดนเตะก็ไม่ร่วงมีดฟันไปห้าหกทีแม่งก็ไม่อันนี้ไอ้รุดเขาเดินเข้ามาข้างหลังก็ชัก สไตล์เขาอะ
โรบคอปทำหน้าที่เขา
เข้ามากด กดข้างหลังอะนะเข้าไปเข้าไปข้างหลังจ่อข้างหลังเลยนะ
เขาทำอะไรทำหน้าที่เขาใช่ไหมพี่
นะ
ทำหน้าที่เขาทำหน้าที่เขาทำ
ปึ้ง
หน้าที่สมบูรณ์ตลอดไรรุ่นเนี่ยทำหน้าที่สมบูรณ์ตลอด
ชักกดไปปึ้งแม่งโดนก็แม่งล่วงซุดลงไปอย่างนี้นะซุดลงไปอย่างนี้เลยเราก็คิดเข้าจุดสำคัญแน่นอนว่าไปดีกว่าเว้ยอยู่ไม่ได้แล้วเพราะแม่งซุดล่วงไปนะอยู่เลย
โดนไหมพี่ และเหตุการณ์ที่พี่คิดตรงนั้นที่พี่มองอ่ะพี่ว่าโดนตรงไหนคร่าวๆในที่พี่มองโดนตรงไหน
คิด คิดว่าโดนแถวหลังนะคิดว่าเนี่ยโดนแถวแถวหลังนี่แหละ
ช่วงแผ่นหลังเนี่ยแต่ไม่รู้ตรงไหนไง
ใช่เพราะไอ้รุ่นมันจ่ออยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย
คือพื้นที่ใหญ่เป็นเป็นเป็นพื้นที่ใหญ่หน่อยอ่ะ
ใช่ นั่นแหละ มาแล้วมันล่วงลงไปเลยเราคิดว่าเฮ้ยสงสัยแม่งเข้าปอดเข้าอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยู่แน่นอนเราก็ไปดีกว่าเว้ยข้ามก็วิ่งข้ามฝั่งหนีกันแยกย้ายกันหนีอ่ะ
อยู่แล้ว
นั่นแหละ
แต่มันหนีไม่รอด
ที่หนีไม่รอดเกมอยู่คนเดียว
วันนั้นอยู่กี่คนนะพี่
เพราะว่า ก็ประมาณเนี้ยประมาณแปดเก้าคนนี่แหละ
แปดคนแต่พี่เกมคนเดียว
เกมคนเดียวเพราะตำรวจมันมาคันเดียว
แล้วพี่ไปเกมตรงไหนอะไปไปโดนได้ยังไง
เข้าไปในมอเกษตรเนี่ยตำรวจมันตามมาเพราะว่า อาสามแยกเมื่อก่อนอ่ะมันก็มีป้อมตำรวจอยู่แล้ว
ใช่ใช่มีป้อมอยู่พี่
ก็คือตำรวจแต่มันเห็นอยู่แล้วตอนตีกันน่ะแต่มันไม่เข้ามาตอนนั้นแค่นั้นเอง
คือเห็นเหตุการณ์หมดทุกอย่าง
ใช่คือมันรอให้ตีกันเสร็จก่อนมันค่อยเข้าตำรวจรู้อยู่
แล้วก็เลือกตัวจับเอาคนไหนช้าคนไหนช้าใช่ไหมพี่
ใช่ ใช
หวยมาออกที่เราพอดี
่ ใช่หวยมาออกที่พี่พอดีโดนเกมโจ้เกมอีกแล้วอะไรเงี้ยโจ้เกมอีกแล้ว
ตัวเกมอีกแล้ว
แล้ววันนั้นประกันตัวมาประกันสอนอประกันศาลพี่
ประกันศาลเพราะว่าแม่แม่พี่ไม่ค่อยมีตังค์คือประกันศาลอย่างเดียว
ครับ
นอนสอนอประกันศาล
ประกันสอนอจะแพงนะพี่นะแล้วประกันศาลตอนนั้น
ใช่เพราะถ้าประกันสอนอต้องไปเสียประกันศาลอีกรอบหนึ่ง
ใช่
ใช่
อะไรเงี้ยก็เลยแม่เลยบอกรอประกันศาลทีเดียวเลยเพราะตังค์
และและเจ้าทุกข์เนี่ยเขาแจ้งกล่าวหาเราว่าอะไรตอนนั้นนะพี่ร่วมกันพยายามฆ่า
ก็ ก็คือเขาจะเอาเราพยายามฆ่าแต่ตัวพี่เนี่ยบอกว่าพี่
ผมมีแค่มีด
ไอ้นั่นมันมีปืนนะ
อืม
มันมีปืนนะมันพกปืนมาใช่ป่ะพี่ไปค้นมันก่อนอะไรเงี้ยมันจะมันจะเล่นผมก่อนอะไรผมผมเลยต้องเล่นมันอะไรเงี้ย ก็ไปตำรวจก็ไปวอไปที่ที่โรงพยาบาล
ครับ
ก็คือได้ไอ้กล่องนี่แหละไอ้กล่องรีลอยอะไรเนี่ยที่เขาเรียกกันเนี่ย ไม่รู้เรียกถูกป่ะนะเนี่ยแหละกล่องเครื่องมือเขียนแบบเนี่ยแล้วคือในกล่องมันมีลูกกระสุนปืนอยู่สามสองมีลูกสามสองอยู่ประมาณประมาณห้าหกลูก
อ่าครับ อ๋อ ก็โม่นึงอะพี่ประมาณโม่
ไอ้เหี้ยมันมันมีในโม่มันมีมันมี
สองโม่นะ
มันมีในโม่มันมีในกล่องอีกมันแน่นอน
เพราะว่ามันใส่ในลูกไว้ในปืนอยู่แล้วแหละใช่ป่ะมันคงไม่เอามาแยกอย่างนี้หรอกมันจะมันเดินข้ามฝั่งมาเล่นเราขนาดนั้นใช่ป่ะ
อืม
แต่แต่สมมุติว่าพี่ถ้าเหตุการณ์วันนั้นอะถ้าเขายิงเราก่อนถ้าเขามีสองโม่อย่างเงี้ยเราอะ
เราเราเป้าใหญ่
ต้องไม่ใครไม่ใครคนใดคนหนึ่งอะ
เราเป้าใหญ่เก้าคนแล้ว
คือถ้าตัว
ใช่พี่เนี่ย
ถ้าตัวเขาอะนะไม่ตัดถ้าคือถ้าตัดสินใจ
ยิงตั้งแต่ต้นเลยนะ
ยิงตั้งแต่แรกเลยนะไม่ไม่ไม่ข้ามมายืนอยู่นั่น เรียบร้อย
แต่เขาตัดสินใจว่าจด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 จนที่เราตั้งหลักได้ใช่ไหมพี่
เออ ก็คือเขาพี่คิดว่าเขาอาจจะแบบว่าใจหนึ่งก็แบบเอาดีไม่เอาเอาดีไม่เอาอะไรเพราะว่า
ไม่เอาไม่ได้พี่เขาข้ามฝั่งไปแล้วเนี่ย
เพราะว่าเขามาคนเดียวด้วยอะไรเงี้ยอาจจะคิดว่าแบบดูเราอันนี้หรือเปล่า
ใช่พี่ แต่ในมุมมองผมถ้าเขาไม่เอาเขาอาจจะขึ้นรถเลยแต่เขาคงไม่ข้ามฝั่งวันนี้ก็ข้ามฝั่งมาเลย
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่หรือไม่ก็
แล้วก็รออะไรก็ไม่รู้นะ
ไม่หรือไม่ก็รอพวกเราไปก่อนก็ได้เราเราค่อยข้ามมาก็ได้
เผาขนไง
แต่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 เหตุการณ์เหตุการณ์นะครับที่ฟังฟังมา
อ่า
ร้อยละแปดสิบแล้วพี่ประสบการณ์อาจจะยังไม่ถึงมาก
ก็ไม่
ตัดสินใจไม่ได้
อืมก็ถึงบอกไงว่าก็คือเขาอาจจะลังสองจิตสองใจอยู่อะว่าจะเอายังไงจะยิงหรือไม่ยิงอะไรเงี้ยนั่นแหละ
ใช่ไหมพี่ ใช่ใช่พี่
แล้วมันมาเสียจังหวะเอาไอ้ตอนที่ไอ้เสือเข้าไปเช็คก็เลยแบบถอดเลยไง
ไอเสือ อืม
ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย
คือรอเวลาจนเสียเปรียบอ่ะ
ใช่
จนให้คู่ต่อสู้ตั้งหลักได้อะไรได้อะ
คือถ้า ชักยิงตั้งแต่ตอนที่เดินมาแล้วนะเรียบร้อยเรียบร้อย
วิ่งกันหมดแน่นอน แต่แต่อาจจะมีสวนพี่รุ่นอาจจะสวนเข้าไป
สวนไม่ทัน
ทันไหมพี่ไม่ทัน
ไม่ทันเพราะมันช่วงจังหวะตกใจอะเข้าใจไหมมันต้องมีช่วงฉุกละหุกอ่ะอ่า
โหและหล่อนะ พกโม่โม่ประมาณห้าหกนัดอะพี่คิดสภาพแล้วสองโม่อะ
ถ้ายิงก่อนนะเรียบร้อยต้องมีโดน
ก็ต้องมีใครโดนมั้งอะ ใช่พี่
เราวิ่งเราก็เราเราเราก็ต้องวิ่งกันทั้งเรื่อง
อุ้ยเพราะ ของเขาของนอกเงาแวบเลยโครเมียมของเราแม่งจีนแดง
ใช่พี่
บันเลด
ของเราสองสองจีนแดง
ยิงนัดหนึ่งขอดขัดแล้วไอ้รถทำหน้าที่ได้นัดเดียวทำหน้าที่นัดเดียวไอ้รถ
เออ
ใช่พี่ยิงแค่นัดเดียว
เรียบร้อยเพราะว่าถ้ายิงมาก่อนเราแตกแน่นอนพอแตกปุ๊บก็อันนี้จะสวนหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
นัด คืองานนัดไอ้รถอะ
ไอ้ปังแรกอาจจะสงสัยแต่ปังสองปังสามนี่วิ่งแน่นอน
แต่แตกกันก่อนอยู่แล้ว แตกก่อนอยู่แล้ว
ใช่พี่
นั่นแหละ
มีไหมพี่มีไหม
เตรียมมาสองเรื่องเตรียมมาสองเรื่อง
สองเรื่องนะพี่ก๊อฟ
มันก็มีแต่ส่วนมากก็ไปด้วยกันแต่เหรอมันเป็น
จำจำได้แค่นี้
ครับ
อืม
ที่เหลือต้องต้องนึกก่อน
เอาชิวๆพี่เอาชิวๆแค่พอประมาณ
เดี๋ยวต้องนึกก่อน
พอมาพอมาพอ
สุดท้ายนะครับอันนี้ที่มาถ่ายทอดนะครับมันเป็นแค่เรื่องเล่าเป็นเรื่องแค่อดีตยี่สิบปีมาแล้วทุกวันนี้พี่ประกอบอาชีพอะไรพี่
เปิดร้านสักอยู่แถวบ้านครับผมซอยหน้าบ้าน
ชื่อซอยอะไรพี่บอกมัน
ซอยบุญคุ้มหรือซอยคลองหลวงเจ็ดครับตอนนี้ร้าน จี แอนด์ เอ็น Tattoo รังสิตครับ
ครับแล้ว เฟสบุ๊ค นะครับเดี๋ยวให้พี่โยขึ้นให้ ถ้าใครจะสักนะครับมาทักหาพี่ก๊อฟได้และพี่โจทำธุรกิจอะไรพี่ทุกวันนี้
ก็พี่ทำหลายอาชีพนะแต่อาชีพที่แบบที่แบบมีคนรู้จักเยอะก็คือขายเสื้อวินเทจอ่าก็จะขายขายแค่ในเฟซอย่างเดียว
ครับหลักๆพี่โจนี่นะครับ ใช่แกแต่งตัววินเทจเมื่อก่อนใส่เรื่องกาวเรื่องกาวเมื่อก่อนคู่เท่าไหร่นะพี่สามพันกว่า
ห้าพัน
สมัยก่อนห้าพันใช่ไหมพี่
ห้าพันถือว่าแพงมากนะ
ใส่ซูเปอร์แบ็คใส่เสื้อทัวร์
ยี่สิบปีที่แล้วห้าพัน
ใช่ไหมพี่สมัยก่อนพี่โจเป็นคนตัวแต่งตัวเก่งนะ
ใช่
และใครนะครับอยากจะติดต่อเสื้อนะครับไปติดต่อได้ที่เฟซพี่โจพี่พี่ชื่อเฟซอะไร
เจโชวินเทจครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่โยขึ้นไปให้แล้วก็ใครสนใจทางสักก็มาหาพี่ก๊อฟใครสนใจทางเสื้อวินเทจหาพี่โจนะครับ
ใช่
และพี่ก็ทิ้งท้ายหน่อยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมามีประโยชน์ไหมพี่
ก็
มัน
มันเป็นแค่เขาเรียกว่าความคึกคะนองของช่วงวัยรุ่นนะอ่า
ช่วงเวลาหนึ่ง
ครับ
มันมีทุกคนอยู่แล้ว แต่คือสุดท้ายแล้วก็ไม่มีประโยชน์หรอก พ่อแม่เราเดือดร้อน
ครับ
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าอย่างพี่เนี่ย แม่เสียตังค์ให้ เรื่องคดีเนี่ย
คร่าวๆพี่
ก็ตีสล้านหนึ่งอะ
โหถือว่าเยอะนะ
ตีสล้านหนึ่งอะแล้วคือแบบ
ไม่ใช่น้อยนะพี่สมัยก่อนนะบาททองบาททองทองบาทจะสี่พันกว่าแล้วสมัยก่อนนะ
ฐานะฐานะ ฐานะบ้านพี่เอาง่ายๆฐานะทางบ้านแย่สุดแล้วด้วยในในบรรดาในบรรดาแก๊งนะในแก๊งสามเก้านะแย่สุดแล้วแต่คือว่าแม่พี่เป็นคนเก็บเงินเก่งแค่นั้นเองนั่นแหละ
ครับ
เสียให้ไปเยอะ
ครับ
ตีสักล้านหนึ่ง
อ่ะพี่ก๊อฟบ้างพี่สอนน้อง
เนี่ยก็เนี่ยพอมีเรื่องมีราวมันก็เสียโอกาสดีๆไปเสียเวลา
ๆพี่ก๊อฟนี่เจอกับตัวเองหลายหลายเคสเลยนะ
ใช่ เพราะเพราะตอนตอนเรียนปีหนึ่งอ่ะพี่ทำเรื่องทำเรื่องจะไปอเมริกาด้วย
ครับ
แต่เรื่องไม่ผ่าน แต่พอพี่อยู่เข้ามาปุ๊บเรื่องตีกลับมาว่าว่าผ่านแล้ว
อืมเสียดาย
นั่นเราพลาดโอกาสไปเรียนไม่งั้นป่านนี้ไปอยู่อเมริกาไป
รวยไปแล้ว
พี่พี่อยู่ปีป่านนี้โอ้โห
นะพี่นะพี่โจรวยไป
ไม่
ใช่ไม่งั้นป่าน
แล้วป่านนี้รวยไปแล้ว
ไม่งั้นเป็น
นี้ได้
ไม่ต้องมาเปิดร้านสักด้วย
ไตเสียเพราะเลียหมีแหม่มแล้ว <laughs> ไง
ใช่ เนี่ย <laughs>
พี่ก๊อฟนะครับแม่เขามีฐานะอยู่แล้วแต่เขาเกเรพี่ก๊อฟเป็นคนที่เกเรแกไม่ค่อย
อ่า
ไม่ค่อยเอาอะไรอะเพื่อนไม่ค่อยเอาอะไร
อืมไม่ค่อยเอาอะไร
มันตามวัยเรื่องเนี้ย
แต่
ก็คึกคะนองอะวัยรุ่นน่ะก็ถึงบอกกับมันมีกันทุกคนแหละ
มันก็ตามวัยอะแหละความคึกคะนอง ถึงบอกเราประสบการณ์มาสอน มาสอนน้องๆหน่อยทำเวลาเวลานั้นเรียนเรียนคือเรียนดีกว่าอ่ะ
ครับ
พอถึงวัยทำมาหากินจะจะได้แบบมีมีเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองได้ใครเริ่มก่อนมีมีเก็บก่อนมีเก็บก่อนเริ่มก่อนมีเก็บก่อน
เลี้ยงชีพได้อะไรได้ ได้เปรียบ
นะ
แล้วก็สุดท้ายแล้วครับแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็จะให้พี่โจ้กับพี่ก๊อฟทิ้งอีกรอบหนึ่งทิ้งเป็นสองทิ้งเลยนะจะพูดถึงครูบาอาจารย์ของรั้วโรงเรียนประชาชื่นหน่อยพี่
ครูบาอาจารย์น่ารักทุกคนนะเป็นเป็นครู
อ่า น่ารักนะพี่นะ
น่ารักทุกคนเป็นครูอบอุ่น
ครับ
ครูคนอบอุ่นชอบคือเราก้าวไปโรงเรียนนี้เราชอบรู้สึกรักเลยโรงเรียน
ชอบ
ครับ
นี้รักเลยอ่ะ
อาจารย์นฤทธิ์นี่อาจารย์นฤทธิ์นี่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะเป็นคนหนึ่งเลยนะ
อ่ะพี่โจ้พูดก่อนพูดก่อนครับพี่พูดก่อน
ที่แบบว่าเขาจะอาจารย์เขาจะบอกเลยนะบอกว่าวันเสาร์นะ เดี๋ยวเองมาเรียนนะ เดี๋ยว ครูสอนลมปืนให้ ลมดำลมดำอ่าเดี๋ยวสอนลมดำให้ลมปืนมาเดี๋ยวอาจารย์สอนและคือเขาก็สอนเวลาสอนเวลาชั่วโมงเรียนเขาก็สอนจริงนะ
<laughs> ลมปืนลม
ครับ
ก็วิชาอาจารย์ที่เขาจะสอนอ่าสุขศึกษากับพละช่วงจังช่วงสอนเขาก็สอนแต่พอแบบว่าเขาสอนหมดแล้วเขาอะไร
พละ เบรกพักเบรก
อ่าพักเบรกอะไรเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเวลามึงพวกเองมีเรื่องนะระยะประชิดนะอยู่บนรถเมล์นะเองมีดยาวเองไม่ได้แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนพี่พกมีดยาว
ไม่ทัน ครับพี่
บอกมีดยาวเองลำบากเองต้องใช้มือนี่แหละปั๊บชาบชาบอ่า
<laughs> สเต็ปสอน
นะ นะแหมแล้วบอกโอ้โหครูนฤทธิ์นี่ใช้ได้เลย
ครูนฤทธิ์เนี่ยต้องพูดตรงๆครับเหมือนพี่เหมือนน้าเหมือนอาเหมือนพ่อนะ
สอนทุกอย่าง อ่า
ขับรถจี๊ปไปส่งเวลาเวลาเวลาโรงเรียนเราแบบมัน
นะพี่นะ เป็นได้ทุกรูปแบบ
ตึงไหนเหตุการณ์ตึงเครียดไหนจะขับรถจี๊ปไปส่งโรงเรียนตามป้ายรถเมล์
ครับ
ขับรถจี๊ปเราก็ขึ้นรถหลังหลังรถจี๊ปไปลงตามป้ายรถเมล์เขาไม่นั่งรถเมล์ไปไปรอรถเมล์เอง กลัวเป็นห่วงนักเรียนอ่ะเป็นห่วงเออถามว่า
ครับเขาก็มองเราเป็นลูกคนนะ
อืมมองเราเป็นลูกเป็นหลาน
ใช่
มองลูกเป็นหลานเขาไม่ได้มองเป็นนักเรียน
มองแบบ เหมือนญาติพี่น้องเหมือนญาติพี่น้องกลัวเราจะเจ็บกลัวเราจะมีเรื่องมีราวอย่างเงี้ยขับรถไปส่งตามป้ายรถเมล์
คือแบบ อบอุ่นอ่ะคือแบบครูเขาเขาห่วงเราจริงอ่ะไม่ไม่เหมือนแบบโรงเรียนอื่นที่แบบที่พี่ผ่าน
ในรั้วนี้ ปล่อยกลับเอง
ก็ตามเวรตามกรรมของมึงไปแค่นั้นก็จบ
มาเนี่ย เขาไม่มาอย่างนี้นะ
ใช่พี่
โรงเรียนอื่นเขาไม่มาอย่างนี้อ่ะ
ขึ้นรถเลยไปเดี๋ยวคุณไปส่ง
เออ
ป้ายรถเมล์
คือออกจากเรียนไปแล้วก็ตามนั้นน่ะเขาไม่มาสอนไม่มาบอกไม่มาอะไรหรอก
ครับ สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ฝากติดตามผลงานนะครับสองคนนี้เดี๋ยวเรามาลงเร็วๆเร็วๆนี้ทาง อี พี สองนะครับและ อี พี สามเดี๋ยวมาลุ้นกัน อีกเร็วๆนี้แหละต้องมี อี พี สามแน่นอนแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ